บุพเพกำนัลรัก เขียนโดย อุธิยา บทที่หนึ่ง ในร้านอาหาร ชายหญิงคู่หนึ่งกำลังสนทนากัน ตอนนี้นิดเปิดร้านจิวเวลรี่ทำกับเพื่อนนะคะ เปิดมาได้สักครึ่งปีแล้ว ภาคสนใจบ้างไหม ปลายเสียงปณิสราออกหวาน ชายหนุ่มเอนตัวไปพิงพนัก ผมไม่ถนัดเรื่องเพชรเรื่องพลอยเท่าไหร่ แต่เอาไว้จะลองคิดดูแล้วกัน เขาตอบ ปณิสราไม่ติดใจ เธอเหลือบมองเสี้ยวหน้าคู่สนทนา ไม่เจอภาคีมารวม10 ปี ถึงแม้เขาจะกลับจากต่างประเทศเมื่อ3 ปีที่แล้ว แต่ไม่มีเหตุให้ต้องติดต่อกัน ต่างก็วุ่นวายเรื่องงาน กระทั่งเธอเห็นบทสัมภาษณ์เขาในหนังสือเกี่ยวกับตลาดเล่มหนึ่ง ว่าด้วยผู้บริหารรุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง จึงหาทางไปวนเวียนแถวที่ทำงานเขา จึงได้เจอกันในที่สุด ภาคีดูไม่เปลี่ยนไปนัก ถึงปีนี้จะอายุเต็ม38แต่ชายหนุ่มดูไม่เหมือนคนวัยใกล้40ส่วนสูงตามมาตรฐานชายไทย หุ่นสันทัด ตัดผมสั้น ในตาฉายแววฉลาดเฉลียว จมูกโด่งคม ทำให้ใบหน้านั้นยิ่งหล่อเหลา ผิวขาวเหลืองสะอาดด้วยเชื้อสายจีนจากบรรพบุรุษ ได้พบแล้วชวนให้หวนรำลึกช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน ตอนนั้นดูเขาจะช่างพูดกว่านี้ อาจจะด้วยอายุและหน้าที่การทำงาน หรือประสบการณ์ในต่างประเทศ ทำให้เคร่งขรึมมากขึ้นก็ได้ แล้วบริษัทภาคเป็นไงบ้างคะ ได้ยินว่าโตเร็วน่าดู ภาคีแย้มยิ้มออกมาเล็กน้อย แต่เท่านั้นหัวใจปณิสราไหววูบ โตน่ะใช่อยู่ แต่คงไม่ได้เร็วขนาดนั้น ขนาดว่ามีหนังสือไปสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ เธอแซว ภาคีได้แต่ยิ้มบาง เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ กิจกรรมเริ่มต้นเมื่อ3 ปีก่อน และเติบโตอย่างรวดเร็ว จนได้รับการจับตามอง ชายหนุ่มให้เครดิตหุ้นส่วนชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดีย ที่ไปเจอกันเมื่อครั้งเขาไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ ภาคียกข้อมือดูนาฬิกา ปณิสรารีบชิงจังหวะ ภาคคงต้องกลับแล้ว เขาเรียกพนักงานมาเคลียร์ค่าอาหาร ปณิสราเสนอว่าจะจ่ายครึ่งหนึ่ง แต่ชายหนุ่มบอกว่าไม่เป็นไร ถึงแม้มันจะเป็นมารยาท แต่หญิงสาวอดดีใจไม่ได้ เดี๋ยวนิดไปไหนต่อล่ะ ว่าจะเข้าไปดูงานร้านสักหน่อยนะคะ ภาคีพยักหน้า เดินนำออกมาที่หน้าร้าน ถ้าอย่างนั้น ผมไปก่อนนะ ค่ะ เธอตอบ วินาทีดีใจเมื่อครู่หายวับ คิดว่าเขาจะพูดเรื่องเดินไปส่งที่ร้าน แต่ก็ไม่มี ชายหนุ่มเดินออกไปยังทิศทางของที่จอดรถ ปณิสรายืนมองจนร่างนั้นลับสายตา จากการที่ได้เจอภาคีอีกครั้งวันนี้ ทำให้รู้ว่า เขามีบางอย่างไม่เหมือนเดิม แต่อีกหลายอย่างก็ยังชวนให้เชื่อว่า เธอสามารถกลับเข้าไปในพื้นที่เดิมนั้นได้ ตำแหน่งซึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นภรรยาของเขา ภาพที่ปณิสรากับภาคีอยู่ในร้านอาหาร กระทั่งเดินออกมา หรือแม้แต่ภาพที่หญิงสาวยืนมองชายหนุ่มไปด้วยอาวรณ์ ก็เป็นภาพที่อยู่ในสายตาของชายอีกคนเช่นกัน หลายวันต่อมา ขณะที่ภาคีกำลังขับรถกลับบ้าน ก็ได้รับโทรศัพท์จากปณิสราขอความช่วยเหลือเรื่องรถเสีย เขาดูสถานที่แล้วไม่ไกลกันนัก จึงขับรถไปรับ ติดต่อหาช่างมาลากรถให้ และไปส่งที่บ้าน ได้รับคำขอบคุณพร้อมยิ้มหวาน แต่ไม่มีการชวนให้เข้าบ้าน ทำให้โล่งใจที่ไม่ต้องบอกปฏิเสธ กว่าจะกลับถึงบ้าน ก็เมื่อนาฬิกาบอกว่าอีก5 นาทีจะ3 ทุ่ม ฝีเท้าของเขา
Sample complete. Ready to continue?